ใหญ่กว่านี้อ่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการ คณะครู และท่านผู้ฟังทุกท่าน ดิฉันนางสาวพอลลี่รอม เลขที่ 16 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนไซเดี่ยววิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของตัวละครสำคัญในวรรณคดีไทย ที่หลายคนคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดี นั่นคือหนุมาน หนุมานเป็นตัวละครวรรณคดีสำคัญ จากเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งดัดแปลงมาจากมหากาพย์รามายณะของอินเดีย แม้จะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มวานร แต่หนุมานกลับได้รับยกย่องในฐานะวีรบุรุษผู้ทรงฤทธิ์ ผู้มีปัญญาเฉียบแหลม และมีคุณธรรมโดดเด่น ตัวละครนี้ไม่เพียงมีบทบาทในเรื่องราวการรบเท่านั้น หากยังสะท้อนค่านิยมเชิงศีลธรรม และโลกทัศนะของสังคมไทย จึงถือได้ว่าเป็นตัวละครที่มีความสำคัญทั้งในด้านวรรณคดีและวัฒนธรรม หนุมานเป็นบุตรของพระพาย เทพเจ้าแห่งลม จึงมีความสามารถเหนือธรรมชาติ เช่น เหาะเหินเดินอากาศ และย่อขยายได้ และมีชีวิตเป็นอมตะ คุณลักษณะเด่นเหล่านี้ทำให้หนุมานเป็นกำลังสำคัญของฝ่ายพระรามในศึกกรุงลงกา เขามีบทบาททางด้านการรบ การข่าว และการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ เหตุการณ์สำคัญ เช่น การข้ามทะเลไปสืบหานางสีดา การเผากรุงลงกา และยกภูเขานำสมุนไพรมารักษาทัพ แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ ความเสียสละ และการใช้ไหวพริบประกอบกับกำลัง ไม่ใช่พละกำลังเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้หนุมานมีบุคลิกที่มีชีวิตชีวา สนุกสนาน แต่ยึดมั่นในความจงรักภักดีต่อพระรามอย่างแน่วแน่ โดยสรุปหนุมานเป็นแบบอย่างของการบูรณาการพลัง ปัญญา และคุณธรรมเข้าด้วยกัน เรื่องราวของเขาชี้ให้เห็นว่า ความสำเร็จมิได้เกิดจากกำลังเพียงด้านเดียว แต่ต้องอาศัยความมุ่งมั่น วินัย ความรับผิดชอบ และความจงรักภักดีต่อหน้าที่ หนุมานจึงไม่ใช่เพียงตัวละครในวรรณคดีเท่านั้น หากยังเป็นสัญลักษณ์ทางด้านความคิด ที่สามารถนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้ ทั้งด้านการเรียน การทำงาน และการอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคม ได้อย่างเหมาะสม ขอบคุณค่ะ
โอเค
ยังไม่